สวัสดีครับ
มาแล้วมาอย่างสง่ามาก
สวัสดีครับ
เออ เป็นไงบ้างเริ่มได้ยังคะ เริ่มเลยได้ไหม ได้ค่ะได้ โอเควันนี้เป็นยังไงบ้างคะงานที่อยู่ในชิดลม
รู้สึกว่าของเยอะมาก แล้วก็แบบสำหรับใครที่เป็นคอตกแต่งบ้าน หรือว่าจะซื้อของไปฝากครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเรียนเชิญได้เลย ครบจบในที่เดียวมากๆเลยครับ
คุณเข้ามาละลานตามาก
ละลานตามาก
เล็งอะไรไว้บ้าง
ผมเล็งเนี่ยซานต้า dance อะ
ที่เต้นแดนแดนเมื่อกี้นะ
ใช่ๆแดนๆผมชอบมากเลยแบบเขามีท่าเต้นเล็งโต๊ะไว้ด้วยครับโต๊ะสวยมากเลย
ว่าเล็ง
<chuckles> แต่ว่าเขาอาจจะไม่ขายโต๊ะนั้น
อันนี้คือแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าวอเป็นกิจกรรมทุกปีไหมในการที่แบบมาซื้อของ
ก็ส่วนใหญ่อะแม่
อืม
กับพี่น้องผมจะชอบแต่งบ้านในช่วงเทศกาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นฮาโลวีนเป็นคริสต์มาสปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหาต้นคริสต์มาส เล็กๆมาตกแต่งในบ้านแล้วก็ตกแต่งตัวหมาผมด้วย
อืม
ใช่ๆก็เขาก็จะชอบซื้อ prop อะไรอย่างเงี้ยหูกวางไงอยู่นี่ก็มีหูกวางมาใส่ซื้อชุดซานต้ามาใส่ให้ซัมเมอร์อะครับ
เตรียมให้พี่เขาแล้วใช่ไหม
มีแล้วผมว่าเชื่อว่าแม่เตรียมไว้แล้วครับ
ปกติคริสต์มาสทำกิจกรรม
ก็ส่วนใหญ่ครอบครัวผมจะไปเที่ยวอะครับแล้วก็ อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากินข้าวกินอะไร แล้วก็ นั่นแหละดูหนัง ด้วยกันทั้งครอบครัวครับก็จะส่วนใหญ่จะอยู่บ้านแล้วก็หลังจากคริสต์มาสหรือว่าช่วงปีใหม่ก็จะไปเที่ยวกันต้องมีทริปทริปหนึ่งที่ไป
มีต้องมีชวนมาซื้อของบ้างมั้ย
อา ชวนแน่นอนเพราะว่ามีของน่ารักเพียบเลยครับคือมีของแบบ มันน่าเอาไปไว้ในบ้านอะจริงๆช่วงพวกเชิงเทียนพวกอะไรเนี่ยผมก็ไม่มีถือว่าเป็นของตกแต่งที่ดีเลยแล้วเวลาหมดช่วงคริสต์มาสอะเราสามารถใช้งานต่อได้อีกด้วยครับ
ถ้าวันนี้เลือกหนึ่งอย่างให้แฟนๆได้จะเลือกอะไรให้เขาดีวันนี้
ไอ้มียอข้างหลัง
มันเหมาะมากตุ๊กตาหมีที่เป็นหน้าหมูอะครับเพราะว่าชื่อด้อมหมูยอครับก็ นี่เลย ใช่ผมเห็นแล้วเฮ้ยเหมาะมาก
อืมโซเอาแน่นอนทีนี้
เอย
อ่ะแล้วก็วันนี้มีการ์ดอวยพรด้วยจากน้องๆเป็นไงบ้างคะได้ดูแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดูแล้วคือเขาส่งรูปมาให้คือน้องวาดเก่งมากๆครับแล้วก็นั่นแหละดีใจที่ ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขเนี่ยเราได้ส่งต่อความสุขได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้น้อง ที่บกพร่องด้านการได้ยิน
ครับ
ใช่ครับก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็รู้สึกว่ามันได้ส่งต่อสิ่งดีๆไปให้กับเขาอะก็ดีใจมากแล้วก็ดีใจถ้าเกิดจะดีใจขึ้นได้อีกถ้าทุกคนแบบร่วมกันเยอะเยอะๆอะครับใช่
โอเคงั้นฝากแฟนๆมาแบบว่าร่วมอุดหนุนอวยพรแล้วก็ร่วมช้อปปิ้งด้วยค่ะ
ใช่ครับก็ฝากทุกคนนะครับใครที่อยากร่วมส่งต่อความสุขนะครับให้น้องๆโรงเรียนเศรษฐเสถียรนะครับก็เรียนเชิญนี่เลยซื้อโปสการ์ดอันนี้ครับก็จะมีรูปที่น้องๆวาดมี นี่มีรูปผู้หญิงแล้วก็รูปช้างแล้วก็มีข้อความที่ผมใส่ลงไปด้วยนะครับก็มาอุดหนุน ได้ความสุขแล้วก็ได้ส่งมอบความสุขให้กับใครหลายๆคนด้วยครับเรียนเชิญครับแล้วก็สำหรับใครที่ ยังไม่มีของไปให้กับคนที่รักหรือว่าต้องการจะตกแต่งบ้านครับผมเรียนเชิญนี่เลยกิจกรรมนี้เลยครับมาช็อปได้เลย
เขาเพลงใหม่ร้อยวิธี
ฮะ ร้อยวิธีฮะ
น้ำตาท่วมแล้วนะรู้ยัง
จริงอ่ะเอ้ยผมฟัง demo แรกผมก็รู้สึกว่าชอบเลยนะ คือครูแอมส่งมา demo แรกร้อยวิธีไม่แก้เลย ผมไม่แก้เลยเพราะว่าคือรู้สึกว่าฟังแล้วมัน เหมาะมากๆกับซีนที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วมันก็เข้าจริงๆครับ
อันนี้คือมันแต่งมาจากเนื้อเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่งมาจากซีรีส์
แล้วเราได้ใส่ในเนื้อ
คือ เรา ทีมอ่ะให้ part ของเนื้อเรื่องตรงนั้นเข้าไปเลยแล้วก็ให้ครูแอมเขาแต่งมาเลยใช่เป็นบทย่อแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ part นั้นที่เราต้องการจะเอาเพลงไปใส่ครับ
ทำไมเลือก part นี้อะเพราะว่าทางเรื่องมันมีหลาย part มากแต่ทำไมเราถึงแบบเลือกอยากร้อง part นี้แล้วก็ให้เขาแต่ง part นี้ออกมา
มันเป็นมันจะมีเพลงที่เพลง
ที่โดมร้อง
พี่โดมพี่แทททูแล้วมันจะเป็นแนวแบบว่า อาจจะเป็นแนวเดือดเดือดซนๆนิดนึงของ Tattoo Color ครับแล้วก็เป็นแนวเกี่ยวกับความหวานความรักก็ให้พี่โดมแล้วความเสียใจความอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ให้ผมร้องแล้วก็เป็นตัวแทนของใช่เป็นตัวแทนของโจ๊กด้วยครับเพราะว่า
ร้องเอง
คือ EP แรกเนี่ยเขาก็จะ นั่นแหละผิดกันแล้วเขาก็พยายามจะแก้ไขสิ่งต่างๆโดยการเขียนโน้ต100วิธีที่จะแบบไถ่โทษเธอ
อืม
แล้วสุดท้ายก็มาจบที่100วิธีที่จะขอบคุณเธอโดยไม่ต้องเจอกันอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นกิมมิค100วิธีเหมือนกันก็เลยแบบว่าเอามาใส่ในเพลงมันก็นั่นแหละเป็นโมเศร้าอะครับ
อืม อืมอินขนาดไหน อินขนาดไหนกับเพลงนี้
มีร้องไหมมีร้องไหมเดี๋ยวเราถาม
โอ้น้ำ ฟังครั้งแรกน้ำตาซึมเลยนะ
หรอ
ใช่ใช่จริงครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเข้ามากๆมันเข้ามากๆเลยฮะ
ก็เลยร้องไห้เลย
หาว
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ใช่ตอนฟังง่วงหาว
เออ
ครับ
แต่วันนี้แฟนๆเขาอยากฟังอ่ะเมื่อไหร่เขาจะได้ฟังคุณร้องสด
ฮะ ไม่ตั้งเยอะเนี่ยผมร้องได้เลย
เอาสิเอาสิตรงนี้แหละ
เอาดิ เฮ้ยผู้กองไม่อยู่ผู้กองไม่อยู่เออ
จริงๆผมเก็บไว้นะเนี่ย
เออ
ผมเก็บไว้เพื่อ งานแบบยิ่งใหญ่นะเนี่ยแต่เดี๋ยวผมร้อง
เอาวันนี้เป็น pre ก่อนเป็น pre ก่อน
รอฟัง
เพราะฉันเองที่มันเป็นแบบนี้ทำให้เธอต้องเจ็บช้ำอ้าวร้องผิดครับขอโทษครับ
เอาใหม่
ไม่ได้สองครับทำให้เธอต้องผิดหวังทำให้เธอต้องเจ็บช้ำ เหนื่อยไหมที่ต้องมาเจอคนอย่างฉัน แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันงานใหญ่
แค่นี้เลย ตอนนี้หูทุกคนเปลี่ยนเป็นสีทองหมดละ
เฮ้ย เพราะว่าอะไรไปพิงไอ้เนี่ยส
อืมีใช่หูเลยมานิดนึง
ทองตรงนั้นอ่ะ อ๋อครับ
ไม่พูดถึงดีไซน์การร้องเพราะว่ามีการดีไซน์การร้องที่มันเปลี่ยนจากเพลงที่ผ่านมา
ใช่ครับก็คือคุยกันเรื่องคีย์เหมือนกันเพราะว่า นี่คือคีย์ผู้หญิงเลยครับที่ครูแอมส่งมาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราสามารถลดคีย์ได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วครูแอมก็บอกว่า
ไม่ได้
ฉันเชื่อว่าเธอทำได้
เออ
แล้วก็ให้ร้องคีย์นี้ไปเลยเพราะว่าเขาดีไซน์ดนตรีมากับ mood กับโทนอะไรเงี้ยมันเข้ากับคีย์นี้
อืม
สิ่งที่เราทำก็คือเราจะไปยังไงให้เสียงเราถึงคีย์นั้นให้ได้
อ่า
ฮะ
คำว่าเธอเชื่อว่าเธอทำได้จากพี่แอมอะมันเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ
มันแบบ
ก็เส้นเลือดเนี่ยเกร็งไปหมดเลยฮะก็ต้องทำให้ได้ฮะก็ถือเป็นการแบบว่าทดสอบ
เออ
challenge ตัวเองเหมือนกันว่าเราจะร้องคีย์ ที่มันเป็นระดับ อีกขั้นของความสูงคือมันไม่ได้สูงมากกว่าเพลงโน้ตที่ผมเคยร้องมาแต่ว่ามันสูงแบบเนี้ยทั้งเพลงเลย
อ่า
เออ
ซึ่งมันมีคอมเมนต์เหมือนกันเขาบอกว่านึกว่าผู้หญิงร้องถ้าเขาไม่ได้แบบมาเปิดดูอะไรเงี้ยเออเขานึกว่าเสียงผู้หญิง
อ่า ใช่เขาเป็นคีย์ผู้หญิงที่ร้องโทนต่ำอะครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
อีกหนึ่งอันคือ MV
ครับ
มีส่วนร่วมยังไงบ้างหรือแบบไอเดียนี้มันคืออะไร ที่จะถ่ายทอด
ไอ เดียจริงๆแล้วก็นั่นแหละเป็นการร้อง sync แล้วก็เอาเนื้อเรื่อง ของใน part นั้นใส่ไปด้วยแล้วก็เป็นคนดูว่าคร่าวๆว่าเราจะเอาซีนไหนมาใส่ด้วยดีครับที่มันจะใส่ได้แล้วก็ อาจจะ spoil นิดนึงที่แบบไม่ครบเนื้อเรื่องอะต้องพยายามคัดซีนมาครับใช่
มันมีซีนขาวดำที่คุณถ่ายทำใช่ไหม
ใช่เป็นซีน sync
มันต้องมาทำไมมันถึงต้องซีนขาวดำอะไรมันมีอะไรพิเศษไหมหรือว่าแค่อยาก
ผมว่ามันเท่ มันเท่เฉยๆ
อยาก
เนาะมันเท่มันเข้ากับเรา
เออมันใช่มันเข้ากับคนเท่
คนที่ใส่เอวลอยอะนะ
ๆใช่ครับ
เออ
แน่
อ่ะซีรีส์ทีนี้ใกล้จะจบแล้ว
ใกล้แล้วครับอีก
เออ
EP เดียวอะครับ
เออ
ก็ นั่นแหละอยากให้ทุกคนติดตามบทสรุปว่ามันจะเป็นยังไงฮะ
อืมอืม
ฝากด้วย
มันหนักมากเลยนะที่ผ่านมา
หนัก จริงๆเป็นซีรีส์ที่หนักหนักอยู่เหมือนกันครับคือแบบ เล่นกับใจเล่นกับความรู้สึกเล่นกับอะไรเยอะมากตอนดู draft ที่ผ่านมาแรกๆอะก็คือรู้สึกว่าแบบเครียดอะไอ้ตอนซีนโรงพยาบาลเนี่ยผมเครียดมากเลยนะเครียดแบบ
รอ
ทั้งวันน่ะเออใช่ๆมันเป็นการถ่ายที่หนักมากแล้วพอ
อ่า
cut เสร็จแล้วอะไปดูที่ทีมงานเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วปวดหัวแบบเครียดกันทั้งทุกทีมอะทุกฝ่ายใช่ๆ
ไอ้ซีนนั้นคือมันต้องโฮอารมณ์ทั้งวันเลยเหมือนกันจนตาบวมขนาด
ตั้งแต่10 โมงถึง 4 โมงเย็น5 โมงเย็นอะผมร้อง
ฉ่ำเลยนะ
ไม่ได้หยุดเลย
ณตอนนั้นมันคิดอะไรอยู่ตอนนั้นอะที่แบบทำซีน
คือ ตาไม่ไหวแล้วอะลูกตามันแบบ
เออ
มันไม่ไหวแล้วครับ
แต่พอดูผลงานก็คือทุกคนก็จะแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรชื่นชมความสามารถในสิ่งที่เรา
อา ขอบคุณมากเลยคือหนักหนักที่สุดที่เคยเล่นแล้วครับ
อืม
ใช่
ติดใจไหมล่ะ
ไม่ติดใจคือบอกทุกครั้งเลยว่าผมไม่ชอบมากๆใช่ๆเพราะว่ามันหนักมันหนักแล้วก็ <chuckles> <laughs> อาจจะมีแบบเรื่องซอฟต์ๆให้กันบ้างอะไรอย่างงี้
EP สุดท้ายที่มันจะหวานให้เขาได้บ้างไหม
อาจจะต้องรอดูผมว่า ผม อ่ะรอลุ้นกันดีกว่าครับ spoil เยอะไม่ได้
อืม
ครับ
บอกอะไรหมูยอหน่อยค่ะ
ฮะ
ต้องเตรียมอะไร EP 12
อุ๊ย เปิดใจจอยๆครับ
เออ
เปิดใจเลยแบบดูกันว่าบทสรุปจะเป็นยังไงครับ
ที่ผ่านมาคือเขาตับพังกันหมดนะ
ตับพังเออเครียดมากเครียดมาก
อืม แต่พังเราแขวนผ้าก็พังเหมือนกัน
ราวแขวนผ้าก็พังเพราะ
ใช่เบื้องหลังนั้นน่ะ
เพราะ เพราะ
เบื้องหลังนั้นน่ะ
อ๋อโอเคจำได้แล้วครับ
โอ๊ย
เออจำได้แล้วเพราะมัน
จำได้แล้วเหรอทำไมเราเพิ่งจำได้มันยังไงมันลืมเหรอมันยังไง
เพิ่งจำได้ มันลืมไปครับเพราะว่าเราถ่ายกันแบบ ถ่ายไปจบๆอะก็ ถ่ายแบบวางแผนกันดีวางแผนมันคืออันนั้นเราเตรียมไว้หมดแล้วครับเตรียมซ้อมกันทุกซีนทุกอะไรอย่างเงี้ย
ลองเทคปะ
ไม่ลอง
อ่า
ก็คือถ่ายปุ๊บแล้วก็ตอนย้ายไปที่อื่นอะก็ต้องคัต
อืม
แล้วก็มาซ้อมกันใหม่ว่า
อืม
ตรงนี้จะเป็นยังไงมุมกล้องมันจะเป็นยังไงเพื่อให้ไม่ได้มาถ่ายแบบซ้ำเรื่อยๆครับเพราะว่ามันอย่างหนึ่งเลยมันจะอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดพลาดอะไรกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าทั้งในจอก็เดือดกว่าเบื้องหลังก็เดือดด้วยที่แฟนเขาได้ดูกัน
อา ครับ
อืม
เราก็ไม่กล้าเข้าไปดูอะ <laughs> ดูบ้างๆดูบ้างๆที่พี่ๆแท็กมาครับใช่ครับดูบ้างดูบ้าง
<chuckles> เหรอไม่เห็นเหรอ อ่า อืม ซึ่งวันนั้นมันเต็มไทม์ไลน์ไปหมดเหมือนกันนะ
อาใช่ๆๆก็ดีใจที่แบบ ทุกทีมงานทุกคนอย่างเช่นนักแสดงเองเราก็แบบทำอย่างเต็มที่อะครับ
อืม
คือใช่ไม่ได้เกี่ยงไม่ได้อะไรเลยแบบว่า วางแผนคุยกันดีๆแล้วก็ทำไปต่อซึ่งเวลานั้นมันผ่านไปเร็วมากผมได้กลับบ้านเร็วมาก
อา
ใช่เป็นวันแรกมั้งที่ผมได้กลับ
อย่าบอก เออเป็นฉากที่เล่นเร็วสุดที่สุดหรือเปล่า
ใช่ๆน่าจะใช่ครับแล้วก็แบบได้กลับบ้าน
เหรอ เออ
หลังจากฉากนั้น on air คุณไม่เป็นตำรวจไปตรวจสาววายไหมคะ
โอ้โฮ ผมอะเป็นกำลังใจให้อยู่แล้ว
อ่าเป็นทีม
ใช่ผม
เอาเป็นใส่กำลังใจ
สาววายเหรอ
คือใช่ๆๆผมรู้สึกว่าเขามีความสุขผมก็มีความสุขใช่ครับ
เหรอ
แต่น้องคุณนี่คือออกล่าเลย
เขาออกล่าอย่างงั้น
12นี้คืออีกไม่กี่วันเองนะจะมีงานคุณมีแผนไปดูไหม
12ใช่ไหมครับ
ตอนที่12แล้วนี่
อ๋อ EP 12ในวันที่25ใช่ไหมครับนี่ผมก็ลืมวันลืมเวลาก็อยากเรียนเชิญก็คงจะมีบัตรกันแล้วแหละครับก็อยากเรียนเชิญมาแบบดูพร้อมกันแต่ว่าใครที่ไม่ได้มาก็ดูผ่านทางออนไลน์เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ
มันจะมีเซอร์ไพรส์เพลงร้อยวิธีไปอยู่ในนั้นไหมคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันถึงเวลายังนะ
เฮ้ยมันงานใหญ่นะ
มันงานใหญ่นะ
สำคัญหรือยัง
ถึงเวลาหรือยังนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า คือเราเตรียมไว้แล้วเราเตรียมไว้แล้วครับผม
เด็ดแน่นอน
เด็ดแน่นอนครับ
หลังจากนี้ก็คือเป็น fan meeting ด้วย
ใช่ๆก็เป็น fan meet วันที่7ธันวาเราก็เริ่มซ้อมกันแล้วครับเริ่มซ้อม ในเรื่องของโชว์เริ่มซ้อมในเรื่องของกิจกรรมอะไรต่างๆครับ
ธีมมันคือยังไงอะ
ธีมก็คือมาสนุกกันมาจอยกันแล้วก็มี part การโชว์ที่แบบว่าปูเขาเรียกว่าอะไรปูมาเลยว่า เนี่ย spoil หรือเปล่าวะเดี๋ยวนะ
อ่ะให้
มันเกี่ยวกับเราแหละเกี่ยวกับหยิ่นวอร์
อ่าอ่า อ่า
ว่า มันมี part อะไรบ้างที่ผ่านมาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ๆ
ก็คือแฟนๆก็คือหาคลินิกจัดฟันเลยนะ
ทำไมอะ
เขินฟันเหยิน
เอาคน <chuckles> กัดกรามเลยเหรออืมโอ้โฮ
งั้นไหมอย่างนั้นเลยไหม เขาต้องเตรียม
อาจ
search เลยไหม
เอ๊ยต้องรอดูต้องรอดูดีกว่า
แล้วคือหลังจากที่ไทยก็คือจะไปทั่วโลกเลย
ใช่ๆก็มีไปทัวร์ครับแต่ว่าก็ตอนนั้นก็เป็นคร่าวๆผมก็ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเยอะใช่ครับ
เอาเป็นว่ายักษ์หมูยอพาคุณไปไกลเหมือนกัน
ใช่ๆผมรู้สึกว่าโอ้โฮได้ไป เห็นในที่ต่างๆได้ไปไกลมากวันนี้ได้มีแบบว่าได้ไปที่ต่างๆอะรู้สึกว่าขอบคุณเขามากๆเลยครับ
อยากบอกอะไรเขาไหมคะสุดท้ายแล้วอ่ะ
อยากบอกว่า ขอบคุณ ทุกคนนะครับที่แบบว่า อยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะครับแล้วก็ ทุกคนทุกคนพร้อมผลักดันพร้อมสนับสนุนผมอย่างเต็มที่เลยแล้วผมก็นั่นแหละรู้สึกว่าตัวเองมีเป้าหมาย มากขึ้นที่จะทำให้ทุกคนได้รับอะไรไปจากผมแล้วมันชัดขึ้นทุกปีทุกปีเพราะว่าทุกคนเลยครับมันเหมือนแบบว่าเราแชร์ให้กันและกัน คุณให้ความสุขผมผมก็มีเป้าหมายในการให้ความสุขคุณเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วรู้สึกว่าเออทำงานด้านเนี้ยคือ อย่างหนึ่งเลยที่ชัดเข้ามาคือเป้าหมายผมชัดขึ้นเรื่อยๆเลยอะเออดี
เหมือนตรงนี้มันเพิ่มขึ้นทุกปีเปล่าสำหรับวอร์อะเหมือนเป้าหมายมันค่อยๆขยับหรือแบบ passion ก็ค่อยๆขยับขึ้นไป
ใช่ๆ มันชัดขึ้นทุกปีจากตอนที่เราลังเลว่าเอ๊ะเราเคยคิดว่าเฮ้ยเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาเพื่อทำอะไรเออตอนนี้คือมันชัดมากในจุดเนี้ย
อา อืม อืม
ว่าเออเรามีเป้าหมายเรามีหน้าที่ที่ต้องทำแล้วมันมีความสุขที่ได้ทำด้วยครับ
อืมเข้าใจหรือยังว่าเราเหมาะสมกับตรงนี้ยังไง
ก็เหมาะสมไหมไม่รู้แต่ว่าได้ทำแล้วมีความสุขแล้วมันสร้างประโยชน์ให้คนอื่นได้ด้วยอะรู้สึกว่าเอออันเนี้ยก็น่าจะเป็นคำตอบที่ว่าเราน่าจะเหมาะสมแล้วครับ
อืมซึ่งมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนคนพอได้รู้จักตัวตนเรามากขึ้นอะเหมือนคนก็
ใช่ๆ
open รับในสิ่งที่วอเป็นมากขึ้นด้วย
อืม
รู้สึกตรงนี้เป็นยังไง
รู้สึกนั่นแหละการ
ความเป็นตัวเรามันทำให้คนตกหลุมรักได้แบบเป็น
รู้สึกว่าทุกวันนี้ไม่เหมือนกับการทำงานครับ
อ่า
ใช่มันเหมือนกับการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ โดยการมีเป้าหมาย
อืม
คือการใช้แรงใช้ร่างกายเราใช้จิตวิญญาณเราไปทำสิ่งที่ชอบแล้วมันได้ประโยชน์ กับตัวเองกับผู้อื่นกับสิ่งต่างๆเรา แบบไม่ได้ทุกข์ว่าทุกวันต้องทำไมทำไมจะทำอะไรต่อไปดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีเป้า
อืม
ไปเรื่อยๆอะครับ
โอเค
ใช่ครับ
ปีใหม่ก็จะปีใหม่แล้วอวยพรไว้เลยก็ได้ครับ
อวยพรไว้เลยนะครับ
<laughs> อีกหลายเดือน
อีกเอออีกหลายวันเลยครับ
อีกมือเออเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกไหมมีอ๋อ
หวังว่าจะได้เจอกันอีกแต่ถ้าเกิด
อ่า
ไม่ได้เจอก็อาจจะอวยพรไว้ขอให้ทุกคนเนี่ย
เออ
มีความสุขอะไรที่แบบว่า เป้าที่แบบคนตั้งไว้ ในปีนี้แล้วทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรเลย
อืม
ผมก็ทำไม่สำเร็จหลายเรื่อง
อ่า
มันมีปีหน้าต่อไปเรื่อยๆเราก็ตั้งไว้ให้ทำได้เรื่อยๆผมเชื่อว่า คือ นั่นแหละอยากจะพูดซ้ำว่าเป้าหมายอะมันคือ ที่ไกลอะมันไม่ใช่การแบบวิดพื้นวันละ100ครั้ง3วันแล้วหายไปเลยมันคือวิดพื้นแค่วันละ20แต่วิดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันคือการทำสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องสนว่าเฮ้ยปีนี้ทำไม่ทันให้คุณทำต่อไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าฝันมัน จะประสบความสำเร็จเองครับขอแค่คุณทำต่อไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอไม่ต้องแบบเฮ้ย จะสิ้นปีแล้วรีบทำดีกว่า
ไม่ต้องกดดันตัวเองเนาะ
เริ่มแต่ไม่ต้องกดดันทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำในสิ่งที่คุณเชื่อไปเรื่อยๆครับขอให้ทุกคนตั้งเป้าแล้วก็อย่างเงี้ยแหละทำไปเรื่อยๆครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ต